ข่าวเศรษฐกิจวันนี้มีเรื่องน่ากังวลมาอัปเดตกันครับ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้ออกมาเตือนถึงผลกระทบจากนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกาที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยเราโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ คาดการณ์กันว่า GDP ของไทยในปี 2569 อาจจะโตแค่ 1.7% เท่านั้นลดลงจากที่คาดไว้ 2% ในปีนี้ ซึ่งปัจจัยหลักก็มาจากภาษีศุลกากรส่วนต่างของสหรัฐอเมริกานี่แหละครับแถมการค้าโลกก็ดูเหมือนจะขยายตัวได้แค่ 2.3% ซึ่งไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นอกจากปัจจัยภายนอกแล้ว ในบ้านเราเองก็ยังมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้ภาคเอกชนที่สูงปรี๊ดหรือความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ยังต้องจับตากันต่อไป โดยเฉพาะสินค้าส่งออกที่อยู่ภายใต้มาตรา 232 ก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกครับ เรื่องนี้กระทบกับเราทุกคนแน่นอนอย่าลืมติดตามข่าวสารเศรษฐกิจกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ